เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft ในเซิร์ฟ Roger Land นะฮะวันนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิขนาดจริงที่เดียวในประเทศไทยนะครับผมอยู่ที่เซิร์ฟ Roger Land นะครับผม IP Server นะครับอยู่ข้างล่างนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับใครครับเนี่ยโอ้โหเห็นกระโดดกันมันเลยใครครับเนี่ย
แซมครับเออ
<laughs> แล้วคนนี้ใครครับ
อยู่กับเพื่อนวิวคุงครับ
<laughs> ครับผมเพื่อนวิวคุง <laughs> อ่ะฮะก็ มาวันนี้เราก็จะมาเดินทัวร์สนามบินสุวรรณภูมิกันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปตรงนู้น ตรงนู้นมันจะแบบว่ามันอ่ามันมันเป็นจุดที่แบบว่าใช้ขึ้นแบบเทียบเครื่องอ่ะ
เฮ้ย
มันมันจะอลังการ
เพื่อนคือมันเป็นของจริงใช่ป่ะแสดงว่าตอนนี้ไมค์ก็ต้องพาไปห้องเก็บกระเป๋า
ใช่ใช่เอ้ยมันจะมันจะพาไปห้องเก็บกระเป๋าได้ไหมอะ อยากรู้ แต่ขนาดมันเท่าของจริงเลยนะ
มีมีมีมันมีทุกห้องอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยห้องเก็บกระเป๋า
ไปญี่ปุ่นกัน
<laughs> เราไหลเข้ามาแล้ว
เฮ้ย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 เอาเราออกไม่ได้ด้วยเฮ้ยห้องเก็บกระเป๋าเฟก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าตีอย่าตี
โอ้ยข้าหมกห้องเก็บกระเป๋า มาเรามาตรงนี้กันดีกว่า
เออ
นี่เดี๋ยวพาไปข้างใน อันนี้มันแค่ เดี๋ยวแล้วใครตายเนี่ย <laughs> สแตมไม่นะ
ผมโดนฆาตกรรม
มาโผล่ตรงไหนโผล่ข้างหน้าเหรอ มาเราเลิกตีกันนะฮะ เราเรามาตรงนี้กันดีกว่า นี่เดี๋ยวพาไปข้างในสนามบิน นี่ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้คือแบบว่าเราจะแบบว่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะฮะ ซ้อมซ้อมไปเที่ยวญี่ปุ่น
อ่ะ
<laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบว่าตรวจตรวจคนตรวจกระเป๋าก่อนที่จะเข้า
เดี๋ยวนะแล้วหนุมานอยู่
ในในเกต
วินวิน
ไหนอ่ะ
ฮะฮานุเออจริงด้วย
วิน
ไม่มี <laughs> ใช่
มันตรวจใช่ไหม
จบแล้ว ไม่มีไม่มีหนุมานขนาดเท่าคนจริง
วินวิน ดูนะ ดูนะ
อ่า <laughs> โอเคมาตัวนี้ก็คือที่ลงไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เกตใช่ไหมนั่นแหละ นี่เหมือนของจริงเลยเนี่ย ตรงนี้มันจะมีป้ายบอกด้วย เห็นไหมเหมือนของจริงเลย แล้วก็นี่วันที่เราไปเที่ยวลำปางวันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาขึ้นไอ้ตรงนี้ มันอยากรู้ทางเลื่อนมันทางมันเลื่อนได้ปะ
อ่าเฮ้ยนี่มันสายพาน สายพานที่เรารัก
<laughs> มันเลื่อนไม่ได้อะเมื่อกี้
มันรับได้ปะ
เออเมื่อกี้มันถูกระจกแล้วมันวาร์ปได้ด้วยนะ
แต่มันบัฟแต่มันบัฟให้วิ่งเร็วใช่ปะ
ใช่ เออแต่ไม่น่าจะวาร์ปได้แต่ไกลมากอะดูดิโอ้โห
โอ้ เออปกติที่สวนอุณหภูมิก็ไกลอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ไกลมากไกลมาก
โหแต่มันไกลจะมองไม่เห็นอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> เฮ้ยเห็นไหมมอง
ถามหน่อยดีแล้วเขาจะทำ
ฮะ
สายพานไว้ทำไมวะ
<laughs> สมจริงไง เฮ้ยแต่ข้างนอกตรงนี้สวยมากอะเห็นเห็นแบบทุ่งดอกไม้ด้วย
ของเรื่องราวได้ไหม
ตรงนี้สวยมาก
เออมันออกไปข้างนอกได้ไหมอะ
มันออกไปได้แต่ว่าต้องไปที่เกตก่อน แล้วมันจะมีทางเชื่อมออกไปนอกสนามบินนะ
แบบแมปนี้เขาทำสูงสุดแบบไกลสุดคือที่ไหนอะอย่าบอกนะทำประเทศไทยอะ
<laughs> เฮ้ยแต่มันมันรอบมันรอบสนามบินจริงๆ มันแบบว่ามีโรงเก็บเครื่องบินด้วยคือไกลแบบไกลมากโรงเก็บเครื่องบินเดินประมาณชั่วโมงครึ่งคือใหญ่จริง แต่แบบว่ามีทุกมีทุกอย่างในสุวรรณภูมิเฮ้ยนี่ไงอยากไปแบบโซนต่างประเทศอะ
บัว
โอ้โห ดูดิตรงนี้เหมือนมากอะตรงนี้มันจะมี อันนี้น่าจะเป็นร้าน ตรงนี้มันเป็นร้านขายของเหมือนคล้ายๆเซเว่นอะไรพวกนี้แต่ไม่ใช่นะ เราจำได้
อ่า
แล้วก็มีโซนอาหารตรงนู้น
นี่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 กูจำได้กูจำได้กูจำได้
ฮะ ไหนไหนไหน
ปกตินะ
เบอร์เกอร์คิงอยู่ไหน
ตรงเนี้ยจะเป็นเบอร์คิงกูเคยโดนพนักงานหลอก
อ่า
หลอกให้มาแดกอยู่
ได้ในห้องสมุดอะไร
หึน่าจะเป็นร้านร้านขายแบบ
วิ่งอย่างเร็วเลย
โหยังเร็ว
ร้านขายโอ้แต่ใหญ่มากอะแล้วเราจะแล้วเราจะเข้า gate ไหนแล้วนี่
เร็วนะ
แต่เราจำนี่ได้นะ เราจำ gate ของบางกอกแอร์เวย์ได้นะ น่าจะอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเพื่อนไปเล้าไหมไปเล้า
เออไปเล้าดีกว่า ไปไปไป
รอบสนามบินเหรอ
ใช่ มันมีเล้าการบินไทยอยู่ข้างหน้า
มึงลองนั่งไป
เราจำได้
อยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยเดินไปนิดเดียวเข้าตรงนี้ก็อ่าถ้าตรงนี้ก็จะถึงแล้ว มีการบินไทยกับบางกอกแอร์เวย์อยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราก็ต้องไปนั่งที่เล้าอะอุ้ยแต่เฮ้ยแต่ตรงนี้สวยมากอะดูดิ
อ๋อเออใช่กูจำเราสุวรรณภูมิได้ละ จำได้ว่าเคยไปเล้าของสุวรรณภูมิแค่ครั้งสองครั้งเองส่วนใหญ่ไปสุวรรณภูมิคือออกเลยไม่ได้
สวยมาก อ๋อ เฮ้ยนี่นี่อันนี้คือเล้า
ไปนั่งเล้าบ่อย
อันนี้น่าจะของการบินไทยนะสีม่วงๆอุ้ยแต่เขาตกแต่งข้างในเล้าด้วย แต่ของการบินไทยเล้าเรานี่ยัง
เฮ้ยจำได้เลยตรงนี้จำได้
อันนี้เรายังไม่เคยเข้ามา
จำที่นี่ได้เอ้ยเดี๋ยว ทำไมมันสลับซ้ายขวาวะทำไมรู้สึกว่าตรงฝั่งนั้นมันต้องอยู่ทางขวา
อ้าวเหรอ
เออ หรือเข้าผิดฝั่งหรือมันเข้าได้สองทาง
โหเฮ้ยตรงนู้นมีแบบมีทางเดินมีอะไรอย่างงี้ด้วยอะแล้วแบบ เอ้ยเดี๋ยวนะลืมบอกไปเลย มันไม่ได้มีแค่ตัวอาคาร terminal กับอันนี้นะ มันมีโรงแรมสุวรรณภูมิมีหอควบคุมการบินมีทุกอย่างเลยอะจริง
อ่ะ That's it for today
ครับ อยู่ไหนกันนะ
ฮะอุ้ยตรงนี้มืดมากเลยน่ากลัวน่ากลัว
อยู่ในนี้
โอ้ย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 เฮ้ยเราไปนี่ดีกว่าเราเรามาตรงนี้ดีกว่าที่ขึ้นเครื่องบินอะแบบว่ามันสามารถออกไปข้างนอกได้นะเหมือนมันจะออกไปแต่ว่าแป๊บนึงนะเฮ้ยนี่ไงที่ขึ้นเครื่องบิน
อ๋อ
เจอแล้วอยู่ตรงนี้
ไหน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 อยากขึ้นเครื่องบิน
นี่ โซนนี้น่าจะเป็นโซนแบบว่าต่างประเทศมั้งมั้งนะเอ้ยหรือโซนต่างประเทศอาจจะอยู่ข้างบนเนี่ยแหละ
นั่งรอนั่งรอขึ้นเครื่องบินตรงนี้
นี่โอ้โหอย่างกว้างเลยข้างนอก my god
เอ้ยแต่แต่บอกเลยนะส่วนที่ชอบที่สุดของสุวรรณภูมิคือโซนเข้าเครื่องบินนี่แหละมันแบบ
เออ
มันเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังจะขึ้นเครื่องบินนะเพื่อนรู้สึกชอบมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสแตมไปอีกทางหนึ่งเหรอ
เอ้าผิดทางเหรอ
เฮ้ยนี่ทางนี้มันออกข้างนอกด้วยอ่ะเฮ้ย <laughs> เราจะขึ้นไปยังไงอ๋อมันมีบันไดมันมีบันไดมันมีบันได ตกใจหมดโถอ้าว
ไม่มีเครื่องบินไปหาเครื่องบินกันไหม
อ้าว เราว่ามันไม่น่าจะมีนะ โอ้โหแต่ใหญ่มากโอ้โห
โหถ้าทำเครื่องบินด้วยนี่จะเจ๋งมากเลย
ใหญ่มากอ่ะ
สวัสดีจ้า
มึงมึงเข้าได้ไหม
ไม่ได้
มาต้นเทียนลงมา
มึงหาขึ้นตัวเองนะ
เราลองวิ่งรอบสุวรรณภูมิไหม
ได้ได้เอ้ยเดี๋ยวลองเดี๋ยวมาถ่ายปกคลิปกันก่อนมาตรงนี้สวยดี หนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อยสวยงามเอาแล้วจะกลับยังไงอ่ะ
นี่ไง
มันเปิดจากมันเปิดจากด้านนอกไม่ได้
ได้ ยากเราจัดการเองไปหลบ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยขึ้นไปได้ไงวะ
มันต้องต่อบล็อกอะเอาบล็อกวิเศษที่เขาให้มา
อ๋อ ใช้บล็อกล่องหนเนี่ยนะ
เอาแล้วมันต่อยังไงทำไมเราต่อไม่ได้เราต่อบล็อกไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวนั่งได้ด้วยเหรอ
มันไปยังไงวะ
มันขึ้นไม่ได้ดิเพราะอันนี้มันเป็นบล็อกบล็อกเดียว
นั่งยังไงอะ กว้างมากกว้างใหญ่ไพศาลนะฮะคุณผู้ชม
เฮ้ยขึ้นได้แล้ว
ฮะเอามายังไงเนี่ย
โหแต่มันขึ้นไม่ได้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  กลับเถอะ ต้องหาทางกลับ
แต่อยากไปเนี่ยหอควบคุมการบินมากเลย
มึงรู้ไหมว่า มึงรู้ไหมว่าหินที่เขาให้มามันคราฟได้
อ้าวเหรอ
ฮะจริงเหรอ
คราฟที่มา
เฮ้ยคราฟได้จริงด้วยแต่มันวางตัวคราฟไม่ได้ไง
เออ แต่มันวางบล็อกไม่ได้อะ
เฮ้ยนี่ทางขึ้น เนี่ยนี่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 
ไหนอะอยู่ไหนน่ะ
ทางไหนอะ
มันก็เหมือนเดิมปะ
ไอ
เฮ้ยตรงนู้นตรง้นู้นก็มีทางเข้าเราจะเข้าตรงนี้ทำไมเนี่ยตรงนู้นอ่ะโหสวยมากคุณผู้ชมมุมเนี้ย
ไม่นะ
สวยมากสวยมากขอถ่ายรูปมุมนี้หน่อยได้ไหม เท่เท่มากเอ้ย
นิ่งๆมึงอ่ะ
มึงก็นิ่งๆมึงอะ
อ่าหนึ่งสองสามสุดยอดเท่มากเอ้ยตรงนี้ไงที่มันมันเป็นไอเนี่ยของบางกอกแอร์เวย์อ่ะเวลาออกมามันจะต้องขึ้นรถบัสตรงนี้มันก็จะนั่งรถไปเราจำได้
ไหนเครื่องบินน่ะไม่เห็นเครื่องบินเลย
แต่ว่าเขาไม่น่าจะสร้างเครื่องบินมั้งแต่ว่าแต่ว่ามันมีไอ้นี่นะอ่าไปหอควบคุมการบินใช่ไหมมันแบบมันมีโรงแรมโนโฮเทลของสุวรรณภูมิด้วยเฮ้ยนี่ไงอันนี้ของบางกอกแอร์เวย์จริงๆเนี่ยเราต้องมานั่งตรงนี้วันอาทิตย์อ่ะ นี่ตรงนี้เลย เหมือนจริงมากเหมือนจริงมากเลยตรงเนี้ย
ไปลำปางไปทำอะไรอะเพื่อน
แล้วก็ไปบ้านยายไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปนี่กันว่าไปไปหอควบคุม
น้ำน้ำ
หรืออยากไปไหนกัน
มึงทำงี้ดิ
อืม
เออ
หืม
ฮะ
กระโดดกระโดดแล้วก็หันหลัง นี่เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวไปนี่กันไหมไป
อยาก อยากขึ้นเครื่องบินไหนเครื่องบินไม่เห็นมีเครื่องบินให้ขึ้นเลย
ไปไปหอควบคุมกันก่อนไหม
อ่ะ
ไปเครื่องบินจะขึ้นเครื่องบินวะ
อยากไป hotel อ่ะ
เออก็ก็ก็โนโฮเทลมันอยู่ตรงใกล้ๆกับหอควบคุมนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาออกไปข้างนอก
โอเค
ก็ต้องกลับไปที่อาคารเทอร์มินอลเดี๋ยวมันมาทางนี้ป่ะเนี่ยแป๊บนึงขอส่องข้างนอกก่อน
ไปครับ
อืมใช่หรือเปล่าแป๊บนึงนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะสักครู่ อ่าแย่ละ เราอยู่ส่วนไหนของสนามบิน
หลง
อ่า
มีห้างไหนที่ใหญ่เท่าสุวรรณภูมิไหม
เราว่าไม่น่ามี
มีนะ
ห้างไหนฮะ
อะไรอ่ะ
ห้างอีเกียของ เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด
เอออีเกียใหญ่พอไหม
เรายังไม่เคยไปอีเกียเลย
อีเกียสามศูนย์ศูนย์แปดด้วยนะ
อ๋อนี่ไงทางที่เรามาเมื่อกี้
คิดว่าอาจจะใหญ่พอๆกับสุวรรณภูมิก็ได้อีเกีย
อันนี้คือที่เรามาเมื่อกี้ไง
เฮ้ยเหมือนย้อนกลับเลยว่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไป No Hotel กันเท่มากแต่ถ้ามาตอนกลางวันจะสวยกว่านี้นะเราว่าใส่ shader ด้วยอะแต่ว่าคิดว่าน่าจะแบบอ้างอิงตามเวลาจริงอะบนโลกจริงเพราะว่าตอน
ไม่ดีเพื่อน
หึ
มันไม่มีคนอยู่ดี
แล้วก็ดีแล้วแบบว่า
มันอยู่ในยุค
คนไม่วุ่นวาย
ซอมบี้ระบาดแล้วเหมือนเราเป็นคนกลุ่มกลุ่มกลุ่มสุดท้าย
คือแบบตอนนี้ตอนนี้บนโลกจริงมันไอเนี่ยห้าทุ่ม
ก็ไล่ฆ่าคนอื่นอะไรเงี้ย
มันก็ในเกมมันก็เลยมืดด้วยเกี่ยวปะเนี่ยแต่น่าจะใช่
อยากให้สายพานมันเร็วอ่ะ
เออจริง เขาน่าจะแบบใช้คำสั่งแบบว่าแบบเดินบนสายพานแล้วเร็วขึ้นอะไรเงี้ย
น่าจะมัน
เร็ว
คิดดูดิว่าถ้าสมมติว่ามนุษย์จริงวิ่งเร็วเท่าแบบตัวละครใน
ไปที่เดิม เอ้ยเดี๋ยวนะ
Minecraft อะ
แป๊บนะสงมีความสงสัยขอขอดูตัวนี้นิดนึง
ค้นหาคำตอบควบคุมวิชาการ
สนุกสนานทันยุคทันสมัย
ทันลุกทันสมัยชำนาญเทคโนโลยี
ชำนาญเทคโนโลยี
รอบรู้วิชาการรู้คิด
เออมันมีคนสร้างโรงเรียนเราใน Minecraft จริงๆนะอันนี้คือโรงเรียนเราจ่ายปะเนี่ย
ของครูและศิลป์ <laughs> ไม่จ่าย
ปิดเทอมมา
แทม
ปนาสมแปลว่าอะไร
จำจำเพลงโรงเรียนไม่ได้แล้วเนี่ย
สมมาแบบนั้นไม่ได้ของของของเรียนเราร้องสมเพี้ยน
อ๋อเหรอ
ปนาอะไรวะ
สมาแล้วก็
ปนาสม
โอ้ยเน่น
โรงโรงเรียนเราร้องสมเพี้ยน
อันนู้นคือตึกลานจอดรถ
มันสมยังไงวะปนาสมมันคืออะไร
เฮ้ย
โอ
สม
้ เฮ้ย
กูขึ้นไงอ่ะ
มาต้นเทียนต้น
ไม่เพี้ยนนะคนร้องคนร้องนี่คือตัวตรงเอกตัวตรงเลยวะตัวตึงเอกดุริยางค์เลยนะเว้ย
ต้นเทียน
เพื่อนกูขึ้นไงอ่ะ
ขึ้นขึ้นจากลานจอดรถมาก็ได้ มันมีสะพานเอ้ยมัน
ยังไงอ่ะ
ไงมันวิ่งมาลานจอดรถนะเพื่อน
มาที่มาที่ตึกลานจอดรถกันเนี่ยมันมีมันมีบันไดขึ้นอยู่ เฮ้ยตรงนี้ไงที่เขาใช้ถ่ายกวนมึนโฮกันอะตรงเนี้ยนี่คือสถานที่ถ่ายหนังเรื่องกวนมึนโฮหุยสแตมดูป้ายดิ
อย่างไกลนะ
ข้างหลังอะ
ว้าว ท่า
ใหญ่มากอะ
เฮ้ย
อากาศยาน สุวรรณภูมิ
มึงอยู่ตรงไหนอะ
ไม่ก็ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยต้นเทียนจะถึงแล้ว
เพื่อนแม่งเป็นลิฟต์อ่ะแม่งสามารถกดกระโดดให้แม่งขึ้นได้ด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่ต้นเทียนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งขึ้น เฮ้ยมันขึ้นลิฟต์ได้ด้วยเหรอ
ดีวิน ใช่ กดชิปลงกดอันนี้ขึ้น
โอ้ยเฮ้ยเจ๋ง
อยู่ไหนกันจ๊ะ
อยู่ในตัวอาคาร terminal ฮะ อยู่ตรงแบบว่าอยู่ตรงแอร์อะไรเนี่ยหนาวจัด
ไอพิกเซลดีกว่า
โอเคนะคุณผู้ชมฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหมฮะแต้มฮะ
ดูเว็บตูนสนุกมากเลยฮะ
ครับผมก็
อันนี้คือมึงปิดคลิปจริงปะเนี่ย
ปิดคลิป